สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกครั้งในหน่วยเรารักเมืองไทย เรื่องภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หน่วยรักเมืองไทย เรื่องภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ประเทศไทยมีอาณาเขตติดกับประเทศเพื่อนบ้านมากมาย ทางเหนือติดกับประเทศเมียนมาและประเทศลาว ทางตะวันออกติดกับประเทศลาวและประเทศกัมพูชา ทางตะวันตกติดกับประเทศเมียนมา และทางใต้ติดกับประเทศมาเลเซียค่ะ ประเทศไทยแบ่งภูมิภาคออกเป็นหกภาคคือ ภาคกลาง สีเขียวๆเด็กๆเห็นไหมคะ ภาคเหนือ สีน้ำเงินเด็กๆเห็นไหมคะ อยู่ข้างบนสุดเลย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน สีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออก สีชมพูค่ะ ภาคตะวันตก สีฟ้า และภาคใต้ สีส้มค่ะ ภาคเหนืออยู่ด้านบนสุดของไทย มีลักษณะเป็นทิวเขาสลับซับซ้อน และมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านทั้งหมดสี่สาย คือ แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่านค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด เก้า จังหวัดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง แม่ฮ่องสอน สอง เชียงใหม่ สาม ลำพูน สี่ เชียงราย ห้า พะเยา หก ลำปาง เจ็ด น่าน แปด แพร่ และ เก้า อุตรดิตถ์ค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมของทางภาคเหนือ ศิลปะแบบล้านนา ฟ้อนเล็บ ประเพณียี่เป็ง และวิถีชีวิตชาวเขาค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือ พระธาตุดอยสุเทพ วัดร่องขุ่น ภูชี้ฟ้า และแม่กำปองค่ะ ภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่มตอนกลางของประเทศ มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด ยี่สิบสอง จังหวัดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สุโขทัย สอง กำแพงเพชร สาม อุทัยธานี สี่ พิษณุโลก ห้า พิจิตร หก นครสวรรค์ เจ็ด ชัยนาท แปด สุพรรณบุรี เก้า นครปฐม สิบ สมุทรสาคร สิบเอ็ด สมุทรสงคราม สิบสอง เพชรบูรณ์ สิบสาม ลพบุรี สิบสี่ สิงห์บุรี สิบห้า อ่างทอง สิบหก อยุธยา สิบเจ็ด ปทุมธานี สิบแปด นนทบุรี สิบเก้า กรุงเทพมหานคร ยี่สิบ สมุทรปราการ ยี่สิบเอ็ด สระบุรี และ ยี่สิบสอง นครนายกค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของภาคกลาง รำเกี่ยวข้าว การทำหัวโขน ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เครื่องชามเบญจรงค์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคกลาง วัดพระแก้ว พระราชวังโบราณ วัดพนัญเชิงวรวิหาร ภูเขาทอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน อยู่ติดกับประเทศลาวและกัมพูชา โดยมีแม่น้ำโขงกั้น ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง เลย สอง หนองบัวลำพู สาม ขอนแก่น สี่ ชัยภูมิ ห้า นครราชสีมา หก หนองคาย เจ็ด อุดรธานี แปด กาฬสินธุ์ เก้า มหาสารคาม สิบ บุรีรัมย์ สิบเอ็ด บึงกาฬ สิบสอง นครพนม สิบสาม สกลนคร สิบสี่ มุกดาหาร สิบห้า ร้อยเอ็ด สิบหก สุรินทร์ สิบเจ็ด ศรีสะเกษ สิบแปด ยโสธร สิบเก้า อำนาจเจริญ และ ยี่สิบ อุบลราชธานีค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของภาคอีสาน ผีตาโขน ฟ้อนแคน ประเพณีบุญบั้งไฟ โปงลาง สถานที่ท่องเที่ยวในภาคอีสาน พระธาตุพนม สามพันโบก เชียงคาน เขาใหญ่ ภาคตะวันออกอยู่ติดกับประเทศกัมพูชาและทะเลอ่าวไทย ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด เจ็ด จังหวัด นั่นก็คือ หนึ่ง ปราจีนบุรี สอง ฉะเชิงเทรา สาม ชลบุรี สี่ ระยอง ห้า สระแก้ว หก จันทบุรี และ เจ็ด ตราดค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันออก เทศกาลวิ่งควาย ประเพณีก่อพระทรายน้ำไหล การทำประมงพื้นบ้าน ประเพณีกองข้าวค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคตะวันออก พัทยา เกาะล้าน เกาะช้าง สวนผลไม้ ภาคตะวันตกอยู่ติดกับประเทศเมียนมาและบางส่วนติดกับทะเลอ่าวไทย ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด ห้า จังหวัด นั่นคือ หนึ่ง ตาก สอง กาญจนบุรี สาม ราชบุรี สี่ เพชรบุรี และ ห้า ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันตก รำเหย ประเพณีไทยทรงดำ วิถีชีวิตชาวมอญ วิถีชีวิตชาวปกากยอ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคตะวันตก สะพานแม่น้ำแคว น้ำตกทีลอซู น้ำตกเอราวัณ สะพานมอญ ภาคใต้อยู่ด้านล่างสุดของประเทศไทย อยู่ติดกับประเทศมาเลเซีย และบางส่วนติดกับทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดค่ะ นั่นคือ หนึ่ง ชุมพร สอง ระนอง สาม พังงา สี่ ภูเก็ต ห้า สุราษฎร์ธานี หก กระบี่ เจ็ด นครศรีธรรมราช แปด ตรัง เก้า สตูล สิบ พัทลุง สิบเอ็ด สงขลา สิบสอง ปัตตานี สิบสาม ยะลา และ สิบสี่ นราธิวาสค่ะ ศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้ หนังตะลุง รำมโนรา วิถีชีวิตชาวเล วิถีชีวิตชาวมุสลิม สถานที่ท่องเที่ยวในภาคใต้ หมู่เกาะพีพี หาดซิมิลัน เขื่อนเชี่ยวหลาน ภูเก็ต เอาล่ะเด็กๆ มาเล่นเกมกันเถอะ ให้เด็กๆช่วยคุณครูเฟิร์นใส่ตัวเลขให้ตรงกับภาคนั้นๆ เลขหนึ่งภาคอะไรคะเด็กๆ ภาคเหนือนั่นเองค่ะ ใส่เลขหนึ่งลงไปที่คำว่าภาคเหนือนะคะ ต่อไป เลขสอง เลขสองคือภาคอะไรคะ ภาคอีสานนั่นเองค่ะ ใส่เลขสองลงไปที่ภาคอีสานเลยค่ะ ต่อไปเลขสาม ภาคอะไรคะ ภาคตะวันออกค่ะ ใส่เลขสามลงไปที่ช่องภาคตะวันออกนะคะ ต่อไปเลขสี่ ภาคอะไรคะ ภาคกลางค่ะ ใส่เลขสี่ลงไปที่ภาคกลางนะคะเด็กๆ ต่อไปเลขห้า ภาคอะไรคะ ภาคตะวันตกค่ะ ใส่เลขห้าลงไปที่ช่องภาคตะวันตกได้เลย และเลขหกคือ ภาคใต้นั่นเองค่ะ เย้ เด็กๆห้องคุณครูเฟิร์นเก่งมากๆเลย พยายามได้ดีมากค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ